เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่สี่สิบ ท่านพระสารีบุตรกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบท เมื่อท่านพระสารีบุตรทูลถามพระพุทธเจ้าเรื่องที่ตนปริวิตกว่าเหตุใดที่จะทำให้ศาสนาดำรงอยู่ไม่นาน จึงทูลขอให้พระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบท จากพระไตรปิฎก พระวินัยปิฎก เล่มหนึ่ง มหาวิภังค์ ภาคหนึ่ง หน้าสิบห้า และอรรถกถา มหาวิภังค์ ปฐมภาค เวรัญชกัน ปรารภเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบท หลังจากที่ท่านพระสารีบุตร ได้ฟังเหตุที่ทำให้พระศาสนาดำรงอยู่ได้ไม่นานจากพระพุทธองค์ เนื่องมาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามวิปัสสี พระนามสิขี และพระนามเวสสภู ทรงท้อพระหฤทัยที่จะทรงแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวกทั้งหลายและองค์เก้า มีสุตตะเป็นต้น ก็มีน้อย สิกขาบทก็มิได้ทรงบัญญัติ ปาติโมกข์ก็มิได้ทรงแสดงแก่สาวกแล้วนั้น ในกาลนั้น ท่านพระสารีบุตรลุกจากอาสนะ ทำผ้าอุตราสงค์ ผ้าจีวรสำหรับห่ม เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระสุคต ถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงบัญญัติสิกขาบท ที่จะทรงแสดงปาติโมกข์แก่สาวก อันจะเป็นเหตุให้พระศาสนานี้ ยั่งยืนดำรงอยู่ได้นาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า จงรอก่อนสารีบุตร จงยับยั้งก่อนสารีบุตร ตถาคตผู้เดียวจักรู้เวลาในเรื่องนี้ เรายังไม่บัญญัติสิกขาบท ยังไม่แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพราะอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่าง ยังไม่เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ ต่อเมื่อเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างในหมู่สงฆ์ เมื่อนั้นตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่สาวกเพื่อกำจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างที่ยังไม่เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เพราะสงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่ และมีภิกษุผู้บวชนาน ต่อเมื่อใดสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ และมีภิกษุผู้บวชนานแล้ว อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่าง ย่อมเกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้นตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท จะแสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างที่ยังไม่เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เพราะสงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่และแพร่หลาย ต่อเมื่อใดสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่และแพร่หลาย อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่าง ย่อมเกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้นตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท จะแสดงปาติโมกข์แก่สาวกเพื่อกำจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างที่ยังไม่เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เพราะสงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่ และมีลาภสักการะมาก ต่อเมื่อใดสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ และมีลาภสักการะมากแล้ว อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่าง ย่อมเกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้นตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท จะแสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดธรรมเหล่านั้น สารีบุตร อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างยังไม่เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เพราะสงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่ และมีผู้เป็นพหูสูต ต่อเมื่อใดสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ และมีผู้เป็นพหูสูตแล้ว อาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่าง เกิดแก่สงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้น ตถาคตจะบัญญัติสิกขาบท จะแสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดธรรมเหล่านั้น ดูก่อนสารีบุตร เพราะในขณะนี้ ภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนไม่มีเสนียด ไม่มีโทษ ปราศจากมัวหมอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตั้งอยู่ในสารคุณ เพราะบรรดาภิกษุห้าร้อยรูปนี้ เป็นภิกษุที่ทรงคุณธรรมอย่างต่ำก็เป็นพระโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง เป็นผู้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า สรุปความ พระพุทธองค์ให้ทรงรอ ยังไม่บัญญัติสิกขาบท ยังไม่แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพราะเหตุว่ายังไม่ถึงเวลา เนื่องจากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอาสวะบางเหล่า ยังไม่ปรากฏแก่สงฆ์ในขณะนั้น เพราะสงฆ์ในขณะนั้น ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ และมีภิกษุผู้บวชนาน เพราะสงฆ์ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ และแพร่หลายแล้ว เพราะสงฆ์ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ และมีลาภสักการะมาก เพราะสงฆ์ยังไม่เป็นหมู่ใหญ่ และมีผู้เป็นพหูสูต เพราะพระสงฆ์สาวกในขณะนั้น ล้วนเป็นพระอริยะทั้งสิ้น ขยายความ อาสวัฏฐานิยธรรมคือ ธรรมอันเป็นที่ตั้งอาสวะ ความชั่วต่างๆ เช่น การกล่าวให้ร้ายคนอื่น ความเดือดร้อน และการจองจำ กล่าวคือ เมื่อคณะสงฆ์เกิดมีมากขึ้น เป็นหมู่ใหญ่ขึ้น ทำให้มีเหตุการณ์ หรือการกระทำไม่ดีอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นแก่หมู่สงฆ์ เมื่อมีอาสวัฏฐานิยธรรมเกิดขึ้น เป็นเหตุให้เกิดการบัญญัติพระวินัยขึ้นมา แก้ไขปัญหา หรือกล่าวได้ว่าการบัญญัติพระวินัยนี้ พระพุทธเจ้าจะบัญญัติต่อเมื่อมีต้นบัญญัติ คือมีผู้ทำผิดขึ้นก่อน จึงจะทำการบัญญัติสิกขาบทในภายหลัง พระพุทธองค์จึงกล่าวว่า ต้องให้มีอาสวัฏฐานิยธรรมเกิดขึ้นแก่หมู่สงฆ์ก่อน แล้วค่อยมาบัญญัติพระวินัย อาสวัฏฐานิยธรรมที่มีในหมู่สงฆ์ปัจจุบัน เช่น การรับเงิน การแต่งตั้งสมณศักดิ์ เป็นต้น เป็นไปตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้คือ เมื่อพระสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ มีผู้บวชนาน มีชื่อเสียงแพร่หลาย มีลาภสักการะมากนั่นเอง